สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะในไลฟ์นะคะ วันนี้แต่มาไลฟ์ตอนสายๆของวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ก็อยากจะเข้ามา ค่ะ เพื่อเอ่อมา Merry Christmas นะคะเอ่อเพื่อนๆในเพจทุกคนวันนี้นะคะ พร้อมกับ Happy New Year นะคะ กับเอ่อปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็อยากจะมาอวยพรเพื่อนๆในเพจที่ติดตามเพจมาตั้งแต่ต้นปีที่ต่ายเริ่มทำเพจต่ายอาริยานะคะ ก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ แล้วก็หวังไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นี้นะคะ วันนี้ก็จะมา ให้เทคนิค ด้วยนะคะ สำหรับการที่เราจะใช้เวลาในปีใหม่ของเรานะคะ ได้กลับมาพูดคุยนะคะ ทบทวนตัวเอง เพื่อตั้งต้นปีใหม่ ให้เป็นปีใหม่ที่เรา สามารถที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ อ่า วันนี้ก็มาไลฟ์โดยที่ อาจจะไม่ได้บอกเป็นล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมาไลฟ์ในตอนนี้ก็อาจจะ มีเพื่อนๆนะคะ ถ้าได้เข้ามา ชมนะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็แต่ก็คิดว่ายังไงก็แล้วแต่ก็คงเป็นประโยชน์นะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณอาร์ต คุณอาร์ตเข้ามาคนแรกขอบคุณนะคะเอ่อ Merry Christmas ย้อนหลังนะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็ จริงๆก็วันนี้อยากจะมาให้เทคนิคในเรื่องของการสื่อสารกับตัวเองนะคะ ในช่วงปีใหม่ที่หลายๆคนนะคะ ถ้าไม่ได้เดินทางไปไหนก็ อาจจะอยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสาม เอ่อ tips นะคะที่จะให้นะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราพูดคุยกับตัวเองคือ self talk แต่วันนี้แต่อยากให้เรา self talk อย่างเป็น positive กับตัวเอง โดยที่เราตั้งใจที่จะกลับมาพูดคุยกับตัวเองโดยการจดบันทึกนะคะ เพราะแต่เชื่อว่าในช่วงปีใหม่ก็เป็นช่วงที่ดีที่เราจะกลับมาเอ่ออยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนตัวเอง แล้วก็อีกอันนึงคือใคร่ครวญกับชีวิตตัวเอง เพราะคนประสบความสำเร็จในโดยอ่ายกตัวอย่างเช่นบิลเกตเขาก็จะมีเวลาของเขานะที่เขาจะหายไปเลย แบบสามวันสี่วันหรือแล้วแต่นะคะ คนโดยมากก็จะมีเวลาเนี้ยแหละค่ะที่จะกลับมาทบทวน แล้วก็คิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะ ในในปีต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ดังนั้นก็ ให้เทคนิคแรกก็คือ self talk นะคะ หรือเราอาจจะมาทำเรื่องของ journaling นะคะ ก็คือการจดบันทึกกับตัวเองเพื่อคุยกับตัวเอง สื่อสารกับตัวเองในสิ่งที่ต้องการนะคะ และสุดท้ายนะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของการ self care self care นี่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือการที่เราได้มีโอกาสกลับมาดูแลตัวเองเพื่อ เอ่อ boost energy ดีๆให้กับตัวเองนะคะ ให้เราอยู่ใน state ของเอ่อความสวยงามงดงามกับชีวิตเราอ่ะ เพื่อเราจะนำพลังดีๆเหล่านี้นะคะ กลับมานะคะ แล้วก็นำมาดำเนินชีวิตเราในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดังนั้นนะคะ แต่ก็ให้ สาม ทิปส์ไปก็คืออันแรกคือพูดคุยกับตัวเองนะคะ อย่างเป็นบวก คือเราตั้งใจที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เราก็จะเขียนมันออกมาโดยใช้เทคนิคของการ journaling นะคะ เราจะอยู่กับตัวเองนะคะ คิดอะไรออกก็เขียนออกมาเลยนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูว่า เอ๊ะ เราจะเอาสิ่งที่เราเขียนออกมาทั้งหมดเนี่ย อะไรที่เราจะเอามาเพื่อมานำมาวางแผน step by step กับตัวเอง แล้วสุดท้ายก็อย่าลืมที่จะ ดูแล take care ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆของเราเนี่ยแหละจะสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้ ถ้าพลังงานข้างในของเรามัน มัน มัน เอ่อ อาจจะ โอ้ ถ้าเราแย่กับตัวเอง รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง สิ่งที่เราส่งไปให้กับคนอื่น มันก็จะเป็นพลังงานเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็อย่าลืม self care ตัวเองด้วย อ่า แล้วแต่ก็จะมาให้คำถามฝากเอาไว้นะคะ เผื่อสำหรับใครที่คิดว่าเราไม่รู้จะคุยอะไรกับตัวเองดีอ่ะ ไปแล้วก็แบบอาจจะนั่งอยู่ตัวเองแล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรนะคะ แต่ก็จะฝากสามคำถามเอาไว้ให้นะคะ เพื่อที่เราจะเอามาเขียน นะคะ ในการทำ journaling กับตัวเอง อาจจะตั้งเวลาไว้สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้ เพื่อเป็นเวลาของเราจริงๆ อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะ self care ตัวเองด้วยนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ สัมผัสพลังชีวิตของตัวเอง แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาสู่กระดาษนะคะ ดังนั้นคำถามแรกนะคะ ที่แต่จะฝากเอาไว้นะคะ คำถามนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เราจะกลับมา ทบทวนว่า ชีวิตเรานะคะ เราต้องการให้เป็นแบบไหน เราก็จะดีไซน์มันออกมา นั้นคำถามก็คือชีวิตเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินและเวลานะคะ เรามีทุกอย่างแล้วแหละ นะคะ ทุกอย่างที่เราต้องการ เรา มีทุกอย่างเพียงพอแล้วอะกับชีวิตเรา ชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ ให้เราเขียนออกมานะคะ ว่าเรา ถ้าวันนี้ต่ายอ่ะ ถ้าวันนี้ต่ายมาบอกว่าแต่มีคาถาวิเศษที่จะเสกให้ชีวิตของทุกคนนะคะ เอ่อ เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการได้ จริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่นางฟ้า แต่ก็อยากจะให้เป็นทิปส์ที่เราอาจจะกลับมา เอ่อ บอกกับตัวเองว่า ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้วตอนนี้ ฉันมีทั้งเงินและเวลา ฉันมีความรู้ความสามารถทุกอย่างเพียงพอแล้วที่ฉันจะนำพาชีวิตตัวเองได้ เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงคะ อ่ะ เราเขียนออกมานะคะ อันนี้เราจะมาดีไซน์ best life ของเรานะคะ อ่า คำถามที่สองนะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำยังไงคะ ถ้าเรามีเอ่อ เอ่อ หน้าตาชีวิตเราต้องการแล้วอะ แล้วเราจะทำอะไรอะที่จะทำให้ สิ่งเนี้ยเกิดขึ้นจริง นะคะ ถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่เราทำทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าล้มเหลวนะคะ มีแต่การที่เราจะได้เรียนรู้ และพัฒนาตัวเอง และเติบโตและประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราตั้งใจที่เราต้องการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง เราจะทำอะไรคะ อ่า นะคะ คำถามก็คืออีกครั้งนะคะ เราจะทำอะไรให้ชีวิตเรานะคะ มีทุกสิ่งที่เราต้องการได้เหมือนที่เราเขียนไว้ในคำถามแรก ถ้าวันนี้เรารู้ว่า ไม่มีอะไรที่เราทำแล้ว ล้มเหลว มีแต่การเรียนรู้และทำให้เราเติบโตพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆวัน นะคะ อันนี้คือคำถามที่สองนะคะ อ่า และคำถามสุดท้ายนะคะ ก็อยากจะฝากว่าอีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็ให้เรากลับมาทบทวนตัวเองจริงๆนะคะ ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี้ อะไรที่สำคัญ ในชีวิตเราจริงๆ เพราะจริงๆแล้วชีวิตเรามันก็มีหลายเรื่องมากๆอะที่สำคัญเนาะ แต่เราไม่สามารถทำทุกอย่างให้เสร็จพร้อมๆกันในทีเดียวได้ แต่เราจะทำได้ต่อเมื่อเรา set priority of life นะคะ คือคือ สิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ เราทำสิ่งนั้นก่อนนะคะ ให้เราลองกลับมาทบทวนว่าอะไรอ่ะคือสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะโฟกัสกับสิ่งนี้ ถ้าเรา achieve ทำสำเร็จแล้วเราก็ค่อยเลื่อนลงมาทำอันสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะตั้งใจที่จะทำหลังจากนี้ก็ได้ แต่ขอให้เราโฟกัสกับสิ่งนี้ก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ฝาก สาม คำถามนี้ไว้นะคะ อันแรกนะคะ อีกทีหนึ่งที่จะทวนให้นะคะ ก็คือชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ในวันนี้ถ้าเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลา ความรู้ ความสามารถ resource ทั้งหมดที่เราคิดว่าเราต้องมีเรามีครบแล้วอะค่ะ ชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ เราต้องการให้ชีวิตเราเป็นแบบไหน คำถามที่สองนะคะ เราจะทำอะไรในให้ชีวิตเรานะคะ ได้ทุกสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราเขียนเอาไว้อะเราจะได้ทั้งหมด แต่เราต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง นะคะ และถ้าวันนี้เรารู้นะคะว่าทุกสิ่งที่เราทำมันไม่มีอะไรที่ล้มเหลว นะคะ มันมีแต่การที่เราเรียนรู้ พัฒนาและเติบโตไปกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เราจะทำอะไรคะ คำถามสุดท้ายนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ อะไรที่สำคัญในชีวิตเราจริงๆ อยากชวนให้เรา ทำที่สิ่งที่สำคัญก่อน เพราะอันนั้นคือ priority of life ของเรา คือลำดับความสำคัญในชีวิตเราในตอนนี้คืออะไร เราเริ่มทำสิ่งนั้นก่อนนะคะ เพราะเราจะได้โฟกัสที่จะทำแล้วก็ให้มันสำเร็จเป็นเรื่องๆก่อน นะคะ โอเคนะคะ สามคำถามนี้ฝากเอาไว้นะคะ แล้ววันนี้พอดีว่าต่ายเป็นคนที่ชอบเอ่อ มากในเรื่องของการ์ดนะคะ วันนี้ก็ไปหยิบการ์ดใบหนึ่งขึ้นมาค่ะ อ่า นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วจะอยากจะฝากการ์ดใบนี้ให้กับ เพื่อนๆในเพจนะคะ แล้วจริงๆก็ตรงกับสิ่งที่ตัวเองเอ่อวันนี้นะคะได้เซตคำถามมานะคะก็คือ เรื่องของ Elevate นะคะก็คือยกระดับชีวิตตัวเองในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ในการ์ดเขียนว่า you get what you believe you deserve นะคะ It's time to raise your standard นะคะก็คือเราจะได้รับ นะคะในสิ่งที่เราเชื่อว่าเราคู่ควร ถึงเวลาแล้วที่เราจะยกระดับ standard นะคะมาตรฐานของเราในวันนี้นะคะก็ฝาก การ์ดใบนี้ให้เราเอาไว้นะคะสำหรับ ช่วงปีใหม่ที่เราจะกลับมาทบทวนใคร่ครวญกับชีวิตเรานะคะ อ่า ก็ วันนี้ก็มาไลฟ์ประมาณนี้นะคะก็อยากขอบคุณ ทุกทุกท่านด้วยนะคะอาจจะเข้ามา หลังจากนี้นะคะที่ได้เข้ามาดูก็อยากจะ อวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังปีใหม่นะคะเดี๋ยวหลังปีใหม่แต่ตั้งใจว่าจะมี special gift เล็กๆน้อยๆมามาเพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆในเพจนะคะก็อยากให้ติดตามไลฟ์หลังปีใหม่นี้นะคะจะมีของพิเศษเล็กๆน้อยๆมามาฝากกันนะคะแล้วหลังปีใหม่ก็ตั้งใจว่าจะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการพัฒนาภาพลักษณ์นะคะเรื่องการแต่งตัวเพื่อทำให้เรานะคะ มีความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยและขอให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะคะใครที่ได้มีโอกาสที่ไปทบทวนตัวเองก็กลับมาเขียนแชร์กันใน ไลฟ์นี้นะคะข้างล่างได้นะคะแล้วพบกันหลังปีใหม่นี้นะคะ Happy New Year ล่วงหน้านะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ